แท้จริงแล้ว Furby เป็นนกฮูกหรือแฮมสเตอร์ ทำไมถึงเป็นของเล่นที่ขาดตลาด และยอดขายรวมทะลุกว่า สี่สิบ ล้านตัว แม่ชมพู่ซุปเปอร์สตาร์เมืองไทยก็ยังเคยมี Furby ถูกกำเนิดมาให้เป็นของเล่นหุ่นยนต์อิเล็กทรอนิกส์เล่นแบบโต้ตอบกับคนได้ มีระบบเสียงและการแสดงออกที่ล้ำมากในยุค หนึ่งเก้าเก้าแปด หรือที่รู้จักกันในชื่อคลาสสิก Furby และการผลิตก็หยุดลงในปี สองพันสอง ต่อมาในปี สองพันห้า บริษัท Hasbro ได้เข้าซื้อกิจการของ Tiger Electronics และถือสิทธิ์ในแบรนด์ Furby Hasbro ได้เปิดตัว Furby รุ่นใหม่อีกครั้งในปี สองพันสิบสอง มีการพัฒนาเพิ่มเติมเป็น Furby Boom ที่มาพร้อมกับแอปพลิเคชันบนมือถือ หลังจากกระแสซาลงไป Furby ก็ยังคงถูกนำกลับมาทำการตลาดใหม่หลายครั้ง จนกระทั่งปี สองพันยี่สิบสาม ถึงปัจจุบัน กลับมาพร้อมกับการออกแบบใหม่ล่าสุดทั้งโลโก้ การเล่นตอบโต้กับ Furby ตัวอื่นหรือจะเป็นการเรืองแสงในที่มืด คอลเลกชันใหม่ที่ปรับขนาดให้พกพาไปไหนมาไหนได้อย่าง Furbed หรือจะตัวยาว และตอบโจทย์สายแดนซ์อย่างดีเจ Furby มีให้คุณหนูๆเลือกเล่นอย่างจุใจไปเลยทีเดียว เพื่อให้ตอบโจทย์เพื่อนคนแรก เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้ Furby ขายดีและขาดตลาด เพราะได้รับความรักจากแฟนๆ มากมายทั่วโลกเลย เพื่อนๆ คนไหนที่อยากได้ Furby กดติดตามไว้เลย Kiddo Toys ลงวิธีการเล่นกับ Furby ง่ายๆไว้แล้ว